สวัสดีครับ ทนายบอลนะครับ ณัฐนันท์ กัลยาศิรินะครับ ว่าที่ผู้สมัครสสเขตคลองสามวา พรรครวมไทยสร้างชาติครับ จริงๆก็เป็นลูกของนักการเมืองนะครับ คุณพ่อเป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ผมช่วยงานพรรคประชาธิปัตย์ฝ่ายกฎหมายเนี่ยมาเป็น สิบ ปีนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสทำงานในเขตคลองสามวานะครับ โดยการสนับสนุนนะครับของอาจารย์สมัยเจริญช่างเนี่ยนะครับ เราทำงานร่วมกันมาประมาณ หก ปีครับ แล้วพอถึงจุดที่ท่านดรไตรรงค์นะครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่เราเคารพนับถือครับ เข้าไปสนับสนุนท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ เราก็คิดว่าเป็นการรวมพลังกันที่ชัดเจนนะครับ ท่านพลเอกพลเอกประยุทธ์นะครับ มีความเข้มแข็งนะครับ มีความเป็นผู้นำ ในขณะเดียวกันดรไตรรงค์นะครับ ก็เป็นที่เคารพศรัทธานะครับของพวกเราอยู่แล้วนะครับ ท่านมีความรู้มากมายโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ คิดว่าเป็นการรวมพลังที่ดีนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของคนหนุ่มครับ คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับ ที่ผมมองเขาเป็นไอดอลอยู่แล้วนะครับ ทั้งการทำงานในพื้นที่ ทั้งเรื่องของทัศนคติวิสัยทัศน์นะครับ ฝีไม้ลายมือต่างๆเนี่ยผมคิดว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ รวมคนที่มีประสบการณ์ รวมวัยรุ่นนะครับ รวมคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถเข้าด้วยกันเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ลงตัวครับ เรื่องแนวทางของพรรคนะครับ ที่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลย เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างความรักความสามัคคีนะครับ สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาบ้านเมืองของเราแตกแยกผมพูดตรงๆนะครับ แต่ว่าเรามารวมไทยนะครับ เพื่อที่จะสร้างชาติกันเนี่ย คือเน้นเลยว่าเราต้องรวมใจแล้วก็สร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ซึ่ง ท่านดรไตรรงค์ประกาศไว้ชัดนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์ประกาศไว้ชัดว่าเราต้องต่อสู้กับเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่อยู่ในใจผมมาตลอดว่าผมต้องทำให้ได้ครับ จริงๆผมว่าผมเป็นคนขยันนะครับ แล้วก็เข้าถึงประชาชน แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้ประชาชนในแทบทุกเรื่องนะครับ เรื่องไหนเราทำเองได้เราทำให้นะครับ เรื่องไหนเราทำไม่ได้เราประสานงาน เราติดตามเราเกาะติดนะครับ ไม่ทิ้งพื้นที่ครับ ผมทนายบอลนะครับ ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ กับพ่อแม่พี่น้องชาวคลองสามวาด้วยนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าผมตั้งใจทำงานจริงนะครับ ลุยงานจริงไม่ทิ้งพื้นที่ อันนี้คือสโลแกนของผมนะครับ เข้าคลุกคลีกับปัญหาทุกเรื่องนะครับ แก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างแน่นอนนะครับ และผมตั้งใจครับ มีความมั่นใจนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ขอบคุณครับ